คุณเทียนฮะ ผมว่าสภาพของยายก้อยตอนนี้มันไม่เหมาะที่จะเดินทางไกลเลย
แต่ว่าดิฉัน
ผมว่ารออีกสักเดือน รอให้แกผ่านช่วงนี้ไปอีกสักนิดนึง อีกสักหน่อยหนึ่งผมว่ามันน่าจะดีกว่า
แต่ว่าดิฉันเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอ
ผมเข้าใจนะคุณเทียน แต่ว่าทุกอย่างไม่เสียหายเนี่ย พาสปอร์ตวีซ่ามันก็ ไม่ยังใช้ได้อยู่ ตั๋วเครื่องบินเราก็เลื่อนไปได้เนี่ย
ถ้าคุณหมอ ไม่มีเวลาว่างพอที่จะไปส่งแก คุณหมอมีใครพอที่จะ ดูแลแกไปถึงที่นู่นได้ไหมคะ ดิฉันยินดีที่จะจ่ายเงินให้นะคะ
ฟังนะคุณเทียน ผมไม่ได้ห่วงอย่างอื่น อย่าลืมเนี่ยอย่าลืมว่าผมดูแลยายก้อยมาตั้งแต่เด็ก จนแทบจะเรียกว่าเป็นลูกผมเหมือนกัน ผมอยากจะทำทุกอย่าง ด้วยความมั่นใจ มันจะมีประโยชน์อะไรที่อยู่ๆคุณจะลุกขึ้นมาแล้วก็ส่งลูกคุณไปเฉยๆยายก้อยเป็นคน ไม่ใช่ตุ๊กตาที่ส่งโรงงานแล้วซ่อมออกมาได้
ดิฉันเสียใจค่ะ ดิฉันเพียงแต่อยากจะบอกคุณหมอว่า ดิฉันพร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อโอกาสของยายก้อย ดิฉันขอบคุณนะคะดิฉันลาแล้วค่ะ
น้องสาวคุณมารับแล้วเหรอครับ
เปล่าค่ะ ดิฉันจะกลับแท็กซี่
งั้น <laughs> เดี๋ยวผมไปส่งให้เองแล้วกัน แลกกับข้าวเย็นสักมื้อ
คุณหมอยังไม่ได้ทานข้าวเหรอคะ
<laughs> ผมหิวจะแย่อยู่แล้วฮะเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมา
เชิญค่ะ วัน
อ้าวพี่เทียน
นี่พี่คิดว่าซื้อข้าวหุงกินแล้วนะเนี่ย นี่วันนี้หมอปัตตภีเขาจะมาทานข้าวที่บ้านเรา
โอ้โห หมอปัตตภีนี่เขาโชคดีพิลึกเลยนะคะพี่ที่เขาได้ทานกับข้าวฝีมือวันเนี่ย เออเอางี้นะคะพี่วันว่า เดี๋ยวเราเจียวไข่สักอย่างดีไหมคะ
ก็ดีสิเดี๋ยวพี่ทำเองดีกว่านะ
พี่เทียน ไม่หรอกจ้ะพี่เทียนควรจะไปคุยกับหมอปัตตภีมากกว่านะ
แต่ว่าพี่ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ วันสิวันคุยเก่งอ่ะวันออกไปชวนเขาคุยหน่อยสิ
แหมพี่ วันว่าหมอปัตภีอ่ะก็อยากจะคุยกับพี่เทียนมากกว่ามั้ง มาแล้วค่ะ
วันนี้นี่ไม่รู้พวกเราโชคดีหรือโชคร้ายนะครับที่จะได้ชิมฝีมือของวันเขาเนี่ย ผมว่าโชคดีมากกว่าโชคร้ายนะครับ เพราะว่าหน้าตากับข้าวผมว่าก็ดูดีดีนะ แล้วถึงแม้ว่าคุณวันจะไม่ได้ทำอาหารบ่อยๆแต่ผมว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยฮะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะก็ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นว่าวันขอเชิญทุกท่านลองรับประทานฝีมือของวันดูแล้วกันนะคะ เชิญเลยค่ะ อร่อยไหม อ่ะ
เยี่ยม
ไอ้ปื๊ด
ฮะ
นี่ใครใช้เองมานั่งเล่นพวงมาลัยรถยนต์นะฮะ
รถพี่เหรอ
อ้าวเองคิดว่ารถใคร
นึกรถผม
ท่านแน่แล้วเองรู้หรือยังว่าตอนนี้รถใคร
รถพี่แหละ
แล้วข้าใช้เองมาทำอะไร
หยิบของ
ของอะไร
เป็ด
แล้วไหนเล่าเป็ด
อ่ะ
นั่นแน่ เองไม่ยอมมาเองนะแค่นี้ต้องยืดนะ ไอ้ปื๊ดนะออกมา
เอาไป โอ้ยอย่าเพิ่งนี่ อะไรเนาะ เอ้า
คุณวรรณการ
ทำไมพี่ต้องหลบด้วยล่ะ
เฉยๆนะ หมอปัตภีใช่ไหมนะ
ใช่ดิหมอปัตภีแฟนคุณเทียนเขาอะ
ฮะ
แฟนคุณเทียนเขาหมอปัตภีที่รักษาน้องก้อยไงฮะ
นี่มันเกิดเจ๊ว่าดี
พี่เทียนคะ พูดถึงแล้วถ้าเกิดพี่เทียนจะทำอะไรสักอย่างเพื่อความสุขของพี่เทียนกับยายก้อยเนี่ย มันว่าพี่เทียนก็น่าจะทำนะคะไม่น่าจะฝืนใจตัวเองเลย
ยีวันเนี่ย พี่เองพี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าหมอปัตภีนะเขาคิดยังไงกับพี่
แต่วันว่าวันดูสายตาคุณหมอเขาออกนะ
เขามีคู่หมั้นแล้วนะ
พี่เทียน คู่มั่นก็ไม่เห็นเป็นไรนี่จ๊ะพี่ยังไม่ได้แต่งสักที
แต่ว่า พี่ไม่ชอบการแย่งชิง
แต่วันว่าไม่เห็นจะเป็นการแย่งชิงอะไรเลยนี่พี่ ก็ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขา คิดจะมาชอบพี่เนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงนะ
แต่ว่าพี่ก็ทำใจที่จะ นับถือคนที่ มีใจง่ายๆไม่ได้หรอกนะคะ
นั่งด้วยคน
อะไร
ก็อะไรอ่ะ
คนก็จะอ่านหนังสือกวน
อ่านหนังสืออะไรดึกดื่นป่านนี้ไม่รู้อยากหลับอยากนอนแล้วดูของกินกินเข้าไปอย่างเงี้ยดึกๆเดี๋ยวก็อ้วนแย่แล้วอ้วนๆเขาเรียกอะไรนะเจ๊พะโล้ เดี๋ยวแฟนทิ้งนะอย่าหาว่าน้องชายคนนี้ไม่เตือน
บ้า ฉันกินนิดๆหน่อยๆดึกแล้วมันก็หิวบ้างสิ
อืม
ว่าแต่แกเหอะเที่ยวหัวราน้ำอย่างเงี้ยระวังยายขาวเขาทิ้ง
คนเราเวลาถูกแฟนทิ้งเนี่ยจะรู้สึกยังไงเนาะ
นี่ แกไม่ต้องยุ่งเรื่องคนอื่นนะจะไปไหนก็ไปนะป่ะ เออ แล้วถ้าแกอยากจะรู้ว่าถูกแฟนทิ้งมันเป็นยังไงอะนะ แกก็ลองให้ยายขาวเขาทิ้งแกดูบ้างสิ
<laughs> มันอย่างนั้นไม่รู้หรอกมันเหมือนกันที่ไหนเล่า ผมว่าขาวมีอะไรกันที่ไหน
อะไรกัน เที่ยวกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างนี้แล้วยังบอกว่าไม่มีอะไรกันอีก
โธ่เจ๊ นี่ผมเที่ยวกับใครแต่ใครทั่วบ้านทั่วเมืองไม่รู้กี่คนกี่คนแล้วไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อยก็แค่ไปเที่ยวเฉยๆแหมไม่เหมือนอย่างเจ๊นี่ มีเป็นคู่มั่นคู่หมายเป็นหมอปฐพีชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
แกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันนะ เออ แล้วที่แกบอกว่าแกไปเที่ยวรอบบ้านรอบเมืองเนี่ยรวมทั้งยายเอเย่นระดับชาติด้วยหรือเปล่า
งานอะไรนะ
อะไรนะทำเป็นงง ฉันเห็นนะยะฉันรู้นะยะวันนั้นฉันเห็นนะแกน่ะขึ้นรถเข้าไปที่หน้าบริษัทน่ะ
อ๋อ อ๋อเห็น เห็น
แล้วเป็นไง เห็นเขาลือกันว่าแน่นักนี่ ไม่มีหลุดสักคนไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าแก่น่ะ เสน่ห์แรงจริงหรือเปล่า
<laughs> นี่ผมไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเขามากมายพอที่จะรู้ว่าเสน่ห์แรงไม่แรงนะแม่คบกันเรื่องงานเท่านั้นเองแบบผิวเผินอะ ผิวเผินผิวเผิน ว่าแต่เจ๊ดีกว่า เจอหมอปัตตภีเขาบ้างไหม วันนี้ก็โทรมาไหม เขามากินข้าวด้วยเปล่าวันนี้
ฉันจะซักเรื่องแกนะแกไม่ต้องนอกเรื่อง
พี่ไม่เจอหมอปัตตภีเลยใช่ไหม นานยัง บอกได้ไหม นานแล้วใช่ไหมที่เขาไม่
แกจะอยากรู้ไปทำไมฮะฉันไม่ได้นับครั้งหรอก เวลาเขาไม่ค่อยจะมีด้วยขนาดโทรศัพท์เขายังไม่มีเวลาจะโทรศัพท์มาเลย
แปลว่านานนะ ไม่คิดถึงเขามั่งเหรอ เดือดร้อนนะเจ๊
คิดว่าเป็นหน้าที่ของฉันเหรอที่ฉันจะต้องไปคอยตามตื้อผู้ชาย นี่ถ้าผู้ชายแล้วเราไม่มันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นนะมันก็ไม่ต้องมีเมีย
อืม <laughs> ใช่ถูกต้อง
นี่แกมาหลอกถามฉันทำไมอย่าบ้าจริงๆเลย รู้แล้วได้อะไรขึ้นมานะจริงๆ
ก็รู้แล้วจะได้รู้ว่า ไม่มีความจำเป็นเลยที่เจจะต้องไปตามหมอปัตตภี ถูกต้องแล้ว ไม่จำเป็นเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ของขวัญเล็กๆน้อยๆสุขสันต์วันเกิดจากน้องชายคนนี้นะครับ ที่ไม่ได้เป็นหมอ
ไปไหนก็ไปไป ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอฮะ กวนประสาทฉันอยู่เนี่ยไป
ได้ได้ได้ อย่านอนดึกๆนะ
นี่ไปทำงานบ้างนะยะ สงสารแม่เขาบ้าง
ครับผม เจ้าแม่อันดับสอง บิ๊กวดี <laughs>
อาวิสุทธ์ไปไหน
คุณลุงไปหาหมอครับ วันนี้คงไม่เข้า
อ๋อ ฉันอยากได้สัญญาของบริษัทจงหวด หาให้ได้ไหม
ครับ
งั้นเอาเข้าไปให้ด้วย
เขาเรียกกันว่าคนคอแข็ง วันนี้แน่มาก คอแข็งแต่เช้าเลย